เนี่ยมันเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้ในทารกนะคะ เนื่องจากว่าในเด็กแรกเกิดถึง 6 เดือนเนี่ย หลอดอาหารเนี่ยเขามีหูรูดเนาะยังทำงานได้ไม่ดี ไม่มีประสิทธิภาพ กินนมเสร็จแล้วน้องอาจจะ แหวะขึ้นมาได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ แต่ค่ะ แหวะนมบ่อยๆ มันทำให้เกิดปัญหากรดไหลย้อนได้นะกรดไหลย้อนเนี่ยน้องจะมีอาการไม่สุขสบายร้องกวนนะคะ น้ำหนักไม่ค่อยขึ้น กินนมได้น้อยๆ ทีนี้เราก็เลยไม่อยากให้เกิด ปัญหาแหวะนมบ่อย เพราะไม่อยากเกิดกรดไหลย้อนนะคะ ทีนี้จะทำยังไง สำหรับปัญหาการป้องกันนะคะ ลูกนะคะ ไม่ให้เกิดปัญหาแหวะนมข้อแรกค่ะ ต้องอุ้มเลอ อุ้มเลอ ก่อนหลังจากกินนมนะคะ แล้วอุ้มเลอยังไง คนไหนลูกคนที่สองแล้วยกมือขึ้น อุ้มเลอเก่งไหมคะ เก่งอยู่เนาะคือบางคนบอกว่า อุ้มยังไงก็ไม่เลอค่ะพี่การนะคะ วันนี้มีเทคนิคมาฝากนะคะ วิธีอุ้มเลอที่พี่เนี่ยอุ้มเด็กที่คลินิกนมแม่มาหลาย ๆ คนเนี่ยที่พี่ได้ผลมากๆและชอบมากๆนะคะ คือการใช้มือเนี่ยประคองอย่างนี้นะคะ เรานั่งก็ได้หรือยืนก็ได้นะคะ เอาน้องโน้มตัวไปข้างหน้า ให้ตรงบริเวณลิ้นปี่ค่ะ ทิ้งน้ำหนักไปที่ฝ่ามือเราทำหลังตรงๆ กดให้หลังตรงๆ กดปุ๊บ ออกมาเลยนะคะ อันนี้ได้ผลค่อนข้างดีแล้วเราก็นั่งสบายๆนะคะท่าที่หนึ่งนะท่าที่สองค่ะ อุ้มพาดบ่านะคะอุ้มพาดบ่า อุ้มพาดบ่ายังไงก็ไม่เลอค่ะ ถ้าอุ้มท่านี้นะคะ อุ้มพาดบ่าจะเลอก็คือเอาลิ้นปี่ค่ะ ไปพาดบริเวณไหล่ให้ถึงไหล่นะคะ คือยกให้สูงค่ะ ยกให้สูงนะคะ แล้วน้องจะเลอง่ายนะคะ ทีนี้เป็นวิธีการอุ้มเลอค่ะ เราต้องอุ้มเลอนานไหม นะคะ ก็ถ้าน้องเลอแล้วนะคะ ให้เราสังเกตอาการค่ะ ให้สังเกตว่าน้องจะสบายตัวตัวอ่อนไม่ร้องกวนไม่อึดอัดจับนอนได้ อาจจะ10 นาที15 นาที แต่ถ้าไม่เลอสามารถอุ้มได้ถึงนานถึง30 นาทีได้เลย1อุ้มเลอ2หลังกินนมต้องนอนหัวสูงนะคะ ประมาณ30 นาที อย่างที่พี่กันบอกว่าหลอดอาหารปิดไม่ดีเนาะพอปิดไม่ดีปุ๊บ นมมันจะไหลขึ้นมานะคะ ต้องให้นอนหัวสูงสมมติว่าบางคนเลอเร็วเลอแค่10 นาที นอนหมอนกรดไหลย้อนอีก ของเอเลวาเนี่ยอีก20 นาทีเป็นทั้งหมด30 นาทีแบบนี้ได้เลย จะช่วยลดปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อนได้นะคะ3คือเราจะไม่ป้อนนมเกินความต้องการของลูก เวลาที่เราป้อนนมเกินความต้องการของลูกเนี่ย มันจะล้นกระเพาะค่ะ ล้นขึ้นมาที่หลอดอาหารทำให้เกิดการแหวะนม เวลาแหวะนมเนี่ย มันไม่ได้ออกมาแต่นมนะแม่ มันออกน้ำย่อยในท้องมันออกมาด้วยค่ะไอ้น้ำย่อยนี่แหละมันจะกัด หลอดอาหารลูกทำให้เกิดภาวะกรดไหลย้อนเกิดเจ็บเสียด เจ็บสียดได้นั่นเองค่ะ นอนหัวสูงไม่ป้อนนมเกินความต้องการนะคะ ไม่ปล่อยให้นมไหลเร็วเกินไป มันก็จะเกิดการแหวะนมได้นะคะ